สวัสดีครับผม สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านครับ วันนี้เราอยู่กับ แอล สี่ เจ็ด เอส พี ครับผม กับเครื่องฝังปุ๋ยโชคทวีเกษตรยนต์ ครับ วันนี้มาฝังปุ๋ยอ้อยครับผม เป็นอ้อยยอดอายุประมาณ เดือนเศษๆครับ กับดินที่ร่วนซุยครับผม เป็นผงเลย ร่วนซุยแบบ ไงง่องครับ ไปก็สิเกิดแบบบ่ค่อยหนาตาปานใดครับผม เพราะว่าดินแห้งครับ เกิดแบบ บ่ค่อย ชื่นตาปานใดครับผม ก็ดินแห้งซะเหลือเกิน นี่ก็มาฝังปุ๋ยกันก่อนครับ แปลงนี้ก็ปลูกมันมาหลายปีแล้วครับ ปลูกมาสี่ห้าปีแล้วครับ นี่ก็ทำการ เปลี่ยนพืชครับผม มาเป็นอ้อยครับผม ปลูกซ้ายไปจักหน่อยครับเพราะที่นี่มันสูงจักหน่อยครับผม ก็ ไถพรวนดินอย่างดีครับ จนดินแบบดินทรายไงง่องเลยครับ ดีอย่างหนึ่งครับผม ดินแห้งแบบนี้ ก็คือบ่มีหญ้าเกิดครับ แต่ข้อเสียก็คือจั่งซี้แหละครับอ้อยก็บ่ค่อยเกิดคือกัน แต่ก็ยังเกิดพอได้อยู่ครับ มันก็ค่อยแทงขึ้นเรื่อยครับ ขึ้นบ่ทันหมด เครื่องฝังปุ๋ยโชคทวีเกษตรยนต์ ฝังลึกฝังทน อ้อยได้กินนานครับ ฝังแบบลึกๆเลย ไปแบบรวดเร็วครับผม ช่วงนี้งานหลายครับ ไปหลายหมองหลายแปลง ตู้เลดครับผม สวยงามครับ มองนี่ดินซุ่มครับสิเกิด ดีในจังน้อยครับผม มองดินซุ่มก็ขึ้นดี ขึ้นหนาตาดีอยู่ สวยงามอยู่ มองดินแห้งก็คือว่าล่ะครับ แต่ก็มีแท่งขึ้นเรื่อยในอยู่